สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปนะครับผมก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน Bitcoin ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเหรียญคริปโตอยู่แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำนะให้ไปสมัครกระเป๋าก่อนเนาะสำหรับกระเป๋าที่จะใช้ในการรับเหรียญคริปโตนะครับก็คือกระเป๋า FaucetPay นะครับกระเป๋านี้สมัครฟรีสมัครไม่ยากนะครับวิธีการสมัครอยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำวันนี้นะครับผมก็คือเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า bitpaye นะครับในส่วนของเว็บนี้เนี่ยผมได้สอนวิธีการสมัครไว้แล้วนะครับผมสามารถเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครได้เลยเนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมสามารถไปกดสมัครกันได้นะครับผมสมัครฟรีนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเนาะอันดับแรกนะครับกดมาที่แผงควบคุมก่อนเลยนะครับสำหรับแผงควบคุมตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของ ยอดคะแนนคงเหลือของเรานะครับว่าเรามีในส่วนของหน่วยซาโตชิเนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของการทำนะครับในส่วนของแบบสำรวจเนาะจะได้รับเป็นหน่วยซาโตชิเข้ามาด้วยนะครับถามว่าได้เยอะไหมได้ค่อนข้างเยอะนะถ้าเราเข้าไปทำตรงนี้นะครับได้เยอะมากนะครับผมก็คือในส่วนของการถอนเงินขั้นต่ำของเว็บนี้เนี่ยน้อยมากๆนะครับผมต่อไปนะครับผมเมนูที่สองนะครับก็ให้เรากดมาที่เซิร์ฟโฆษณาเนาะอ่าจากนั้นตรงนี้จะเป็นการคลิกโฆษณานะครับเพื่อที่จะรับ Bitcoin นะครับผมเป็นการเยี่ยมชมเว็บไซต์โฆษณานั่นเองนะครับกดเข้าไปเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Twitter นะครับเรากลับมาดูที่หน้าเว็บได้นะครับถ้าเรากดไปแล้วเนี่ยมันขึ้นว่าคุณปิดโฆษณาเร็วเกินไปนะครับให้เรา refresh แบบนี้นะครับแล้วเราก็กดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะพอเรากดมาแล้วเนี่ยก็ให้เรารอประมาณสิบวินาทีนะครับแล้วก็ค่อยกากบาทปิดเว็บไซต์ไปนะครับหรือจะกลับไปดูที่หน้าเว็บก่อนก็ได้นะครับว่ามันขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือเราจะต้องรอให้โฆษณานะครับมันครบก่อนนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของโฆษณาแบบหน้าต่างนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการดูเว็บโฆษณาเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าต่างเนาะเราจะต้องรอนะครับไม่มีเวลานับถอยหลังด้วยนะครับก็ให้เรารอครบสิบห้าวินาทีนะครับผมโอเคนะครับผมก็กากบาทปิดไปได้เลยนะครับอ่ะอันนี้เราได้รับมาเรียบร้อยแล้ว สองจุดสามซาโตชินะครับต่อไปนะครับโฆษณาแบบวิดีโอตรงนี้นะครับผมอ่าไซฟี่นะครับไม่สามารถทำตรงนี้ได้เนาะเพราะว่าเขาจะให้เราอัปเกรดแพ็กเกจนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำให้เราไปอัปเกรดนะครับให้แนะนำให้ทำฟรีนะครับเมนูที่สามนะครับข้อเสนอนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับจะได้รับอ่าซาโตชิเพิ่มเติมนะครับซึ่งมันได้เยอะนะเราลองเข้าไปทำดูนะครับทำแล้วได้เยอะจริงๆนะครับลองเข้าไปทำดูได้เลยนะครับต่อไปเป็นลิงก์สั้นนะครับในส่วนของลิงก์สั้นตรงนี้จะเป็นการแก้ short link เนาะวิธีการทำนะครับก็ให้เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนการแก้ short link ได้เลยนะครับในส่วนของการแก้ short link เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยทำมาแล้วนะครับในหลายๆเว็บนะครับผมลองเข้ามาทำดูได้นะครับผมอันนี้ค่อนข้างช้านิดนึงนะครับโอเคนะครับผมถ้ามันโหลดแล้วก็ เว็บล่มแบบนี้นะครับก็คือให้เรากากบาทปิดไปเลยนะครับแล้วก็กลับมาดูที่หน้าเว็บนะครับมันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับหนึ่งซาโตชิคือเราได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการทำนะครับน่าจะไม่ยากเนาะลองเข้าไปทำดูนะครับผมต่อไปนะครับผมเมนู Faucet นะครับ Faucet ตรงนี้จะเป็นการเคลมนะครับเคลมเหรียญนะครับทุกๆสามสิบนาทีนะครับเราก็สามารถเลือกเคลมได้เลยนะครับวิธีการเคลมเนี่ยไม่ยากนะครับกดเข้าไปที่คำว่าเรียกร้องนะครับผมแล้วก็แก้ captcha นะครับแล้วก็กดเรียกร้องแค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยนะครับยอดที่เราได้รับนะครับจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่าแล้วกดเข้าใจแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็กลับมาที่หน้านี้นะครับผมหน้านี้ยอดที่เราเคลมไปนะครับมันจะขึ้นแสดงตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะมียอดเงินคงเหลือตรงนี้นะครับใต้ชื่อเหรียญนะครับเห็นไหมเราสามารถทำการแลกเปลี่ยนเป็นบิตคอยตรงนี้ได้นะครับวิธีการแลกเปลี่ยนเนี่ยเราก็กดแลกเปลี่ยนได้เลยเนาะแล้วเราก็ใส่ตามจำนวนที่เขากำหนดไว้นะครับประมาณนี้นะครับเมื่อเราทำการแลกเปลี่ยนเป็นในส่วนของบิตคอยเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการโอนย้ายนะครับผมโอนย้ายตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการโอนย้ายเนาะจำนวนสิบอ่าซาโตชิขั้นต่ำนะครับแล้วก็กดโอนย้ายไปเนาะผมจะโอนสักหนึ่งร้อยนะครับโอเคนะครับโอนสำเร็จแล้วนะครับผมโอนไปนะครับผมยอดที่เราโอนไปอยู่ตรงไหนนะครับก็กดมาที่แผงควบคุมนะครับพอเรากดมาแล้วเนี่ยก็ให้เรากดที่รายละเอียดตรงนี้นะครับผมยอดที่เราทำการโอนมานะครับผมก็จะอยู่ตรงหน้านี้นะครับผมเห็นไหมการโอนย้าย Faucet นะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับการถอนเงินนะครับกดมาที่แผงควบคุมนะครับวิธีการถอนเงินเนี่ยก็ให้เรากดคำว่าถอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เพิ่มช่องทางการถอนเงินนะครับก็ให้เรามากดที่ รูปนะครับโปรไฟล์ของเรานะครับที่มันเป็นชื่อของอีเมลเนาะกดเข้าไปนะครับพอเรากดมาแล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะให้เราเลือกประเภทกระเป๋านะแล้วก็เลือกนะครับเป็น FaucetPay นะครับแล้วเราก็ใส่อีเมลของ FaucetPay ลงไปแล้วก็กดบันทึกแค่นี้เองนะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็กดถอนเงินได้เลยเนาะสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่สิบซาโตชินะครับผมอันนี้ผมมี แปดพัน เนาะผมก็จะถอนทั้งหมดเลยนะครับโอเคนะครับแก้ captcha แล้วก็กดถอนนะครับผมกดด้วยนะครับผมกดถอนไปนะโอเคนะครับเราได้ทำการถอนสำเร็จแล้วเดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับผมอันนี้ผมถอนไปแล้วเนาะเขาบอกว่าได้ถอนสำเร็จแล้วนะครับอ่ายอดจะแจ้งด้านล่างตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูที่กระเป๋านะครับว่ามันเข้าแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจากที่ผมเคยถอนเนี่ยถอนไปปุ๊บเนี่ยเงินมันก็จะเข้าทันทีนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปนะครับผมก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วในส่วนของอ่า bitpaye นะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนเนาะ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซาโตชินะครับเป็นเงินดอลลาร์ก็อยู่ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์นะครับผมที่ผมได้รับมาเนาะก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทนะครับผมก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมเนาะใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ลองไปสมัครใช้งานดูได้นะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับการใช้งานก็ไม่น่าจะยากนะครับผมได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ